สวัสดีครับ ผู้รับชมทุกท่านนะครับก็อยู่กับช่องหนูนาปัญญาฟาร์มนะครับ วันนี้ก็ อยู่ฟาร์มนะครับไม่ได้ออกไปไหนนะครับ ก็มาเก็บกวาดบ่อนะครับเนาะ ก็ความสะอาดเป็นสิ่งสำคัญนะครับสำหรับการเลี้ยงหนูนานะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดประเด็นนะครับ เกี่ยวกับการ หนูไม่ค่อยออกลูกนะครับ ผสมพันธุ์ไม่ติดนะครับ ก็มาพูดในคลิปนี้เนาะก็มีหลาย ๆ ท่านถามมานะครับ ก็เลยจัดทำคลิปลง อีกครั้งนึงนะครับ ที่เคยทำลงไปแล้วนะครับ ครั้งนี้ก็อาจจะ อาจจะ พูดแบบ คร่าวๆหรือตรงประเด็นนะครับ ส่วนซะส่วนใหญ่นะครับ ที่ว่าหนูมันไม่ออกลูกเพราะอะไรนะครับเนาะก็ วันนี้ก็พามาดูพ่อแม่พันธุ์ก่อนนะครับ พ่อแม่พันธุ์นะครับ เก็บกวาดบ่อนะครับ หลายท่านว่าไม่ได้ถามว่าไม่เอาอะไรใส่ให้ที่กันบ้างเหรออ๋อผมไม่ใส่นะครับเนาะ คือว่าผมจะเห็นตัวหนูแล้วก็อีกอย่างก็ ผมไม่อยากไป ทำให้หนูดุเกินไปนะครับเนาะก็เนี่ยฮะก็ออกลูกนะครับ แบบนี้เนาะ นี่นะครับ ก็มันก็สามารถอยู่ได้นะครับ หนูก็จะไม่ดุเกินไป เราก็สามารถที่จะ จับได้นะครับเนาะ อ่าเนี่ยครับ เนาะก็โอเค เดี๋ยวไปหาที่นั่งเหมาะๆนะครับ ว่าเดี๋ยวนั่งคุยกันนะครับ ในการเลี้ยงหนูนานะครับว่า เอ๊ะมันผสมพันธุ์แล้วมันไม่ออกลูก มันเป็นเพราะอะไรนะครับ คลิปนี้นะครับก็ มาแนะนำนะครับเนาะใครเลี้ยงแบบไหนก็แบบนั้นไปทำแบบไหนดีก็ทำแบบนั้นไปนะครับเนาะ ท่านใดที่เข้ามารับชมนะครับเนาะก็ขอฝากกดติดตามด้วยนะครับเนาะเดี๋ยวไปหาที่นั่งเหมาะๆก่อนนะครับเดี๋ยวนั่งคุยกันต่อ ก็อ่ะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ การหนูผสมพันธุ์ไม่ติดนะครับ ติดยากนะครับ มันมี อ่าพูดง่ายๆนะครับ มันมีหลายเหตุปัจจัยนะครับ ที่ว่า ผสมพันธุ์หนูไม่ติดเพราะอะไรนะครับเนาะก็อาจจะพูดในคลิปนี้นะครับเนาะสำหรับขั้นตอนแรกเลยนะครับ หนูอายุครบหรือไม่นะครับเนาะ หนูอายุครบหรือไม่นะครับ ก็หนูเนี่ย ที่จะพร้อมผสมพันธุ์นะครับเนาะสัดส่วนมากก็อยู่ที่ระดับ ตัวเมียสามเดือนขึ้นไป แล้วก็ตัวผู้สี่เดือนขึ้นไปนะครับ ที่ผสมพันธุ์ค่อนข้างที่จะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผสมพันธุ์ดีนะครับเนาะ ข้อต่อมานะครับ ผมก็จะไล่เป็นข้อๆไปนะครับ อาจจะตรงประเด็นบ้างสำหรับบางคนที่เคยเลี้ยงหนูนาอยู่แล้วเนาะ อ่าบางทีในการเลี้ยงหนูนานะครับเลี้ยงแบบพ่อแม่พันธุ์เลี้ยงไปผสมแบบโรงพ่อแม่พันธุ์นะครับ บางทีเราให้อาหารที่ เยอะเกินไปนะครับจนหนูกินเยอะเกินไปนะครับเกิดอาการอ้วนขึ้นนะครับอ้วนขึ้นก็คือบางทีทำให้ติดลูกยากนะครับซึ่งผมเคยชำแหละหนูเนื้อนะครับเพราะว่าบางทีไขมันไปอยู่แทรกในท้องนะครับบางทีไขมันไปบีบอาอาจจะติดแล้วแต่ไปบีบจนที่ตัวลูกเขานะครับก็ อาจจะแท้งหรือตายไปในท้องในที่สุดนะครับเนาะอันนี้ข้อสำคัญสำคัญก็คือหนูอ้วนเนี่ยอาจจะผสมพันธุ์ ติดยากนะครับหรือไม่ติดเลยนะครับอันนี้ก็ฝากกรณีไว้ด้วยนะครับเพื่อ บางทีคนผสมพันธุ์แล้วก็บางทีบอกว่าผสมพันธุ์ไม่ติดเลยพี่มันเกิดจากอะไรเนาะ เคสนี้ก็มาพูดคร่าวๆนะครับแล้วก็ อ่านี่สำคัญเลยนะครับ ต้องใช้ตัวผู้ใหญ่กว่าตัวเมียนะครับย้ำนะครับต้องใช้ตัวผู้ใหญ่กว่าตัวเมียนะครับเนาะ ก็คือหนูมันเป็นการที่อ่าเขาไล่ผสมพันธุ์กันมากกว่านะครับคือใช้กำลังใช้ตัวนะครับตัวผู้ถึงจะคุมคุมตัวเมียอยู่นะครับถ้าเราใช้ตัวผู้ตัวเล็กเนี่ยบางทีเราคุม ตัวเมียเนี่ยจะคุมตัวผู้แหละตัวผู้ผสมพันธุ์ไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวตัวเมียตัวใหญ่กว่าหรืออาจจะตัวเท่ากันนะครับเนาะมันผสมพันธุ์ได้ไหมมันก็ได้นะครับมันก็อยู่ที่ถ้าส่วนมากก็จะเอาตัวผู้ที่ใหญ่กว่านะครับเนาะเอาใหญ่กว่าแล้วกันนะครับในการผสมพันธุ์เนาะแล้วก็ เรื่องอายุที่ผมพูดไปแล้วตัวเมียสามเดือนขึ้นไปนะครับตัวผู้สี่เดือนขึ้นไปที่ที่มันมันพร้อมผสมนะครับก็คือห่างกันเดือนหนึ่งนะครับเนาะเพราะว่าอาจจะอายุห่างกันเดือนหนึ่งแล้วก็ตัวผู้อาจจะใหญ่กว่านั่นเอง นะครับแล้วก็ ในการผสมพันธุ์นะครับเนาะที่ผมได้พูดไปนะครับก็คือใช้ตัวผู้ที่ใหญ่กว่า นะครับ แล้วก็ ในการที่ผสมพันธุ์หนูไม่ติดแล้ว เอาตัวผู้ตัวใหญ่แล้วนะครับเอาตัวผู้ตัวใหญ่แล้วนะครับ แล้วก็เอาตัวเมียได้อายุแล้วนะครับเนาะ แล้วอันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับบางทีดูเพศผู้เพศเมียดูดูกันให้ดีๆนะครับบางทีผมไปเจอบางฟาร์มไปจับหนูดูให้เขานะครับบางทีเขาตัวผู้อยู่ด้วยกันนะครับยังไงก็ไม่ไม่มีท้องนะครับบางทีก็ตัวเมียอยู่ด้วยกันก็ไม่มีท้องนะครับเนาะอันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับในการที่จับหนูผสมพันธุ์ก็ดูดูกันให้ดีนะครับเนาะ ก็ อ่ามีหลากหลายนะครับ มีอย่างที่ผม พูดไปนะครับแล้วโรงนะครับโรงผสมพันธุ์จดวันที่ไว้ด้วยนะครับจดวันที่ไว้ด้วยเราจะได้รู้ระยะเวลาว่าหนูที่จริงนะครับเขาจะออกลูกภายในยี่สิบห้าถึงสามสิบวันนับตั้งแต่วันแรกที่ลงไปถ้าเขาผสมพันธุ์กันนะครับเนาะ ก็ เนี่ยครับ แล้วก็ เราทำหนูอายุครบแล้วนะครับเลี้ยงไม่อ้วนแล้วนะครับตัว ไม่อ้วนนะครับไม่อ้วนเกินไปเนาะก็ ทำมาหมดแล้วนะครับทำยังไงก็ลองสลับตัวผู้ตัวเมียดูนะครับลองแล้วนะครับ ลองสลับตัวผู้ดูแล้วนะครับปล่อยระยะเดือนนึงไม่ท้อง นะครับไม่ออกลูกให้เห็นนะครับเนาะปล่อยมาแล้วนะครับเนาะเราสลับตัวผู้แล้วนะครับอะไรกันแล้วนะครับเอาตัวผู้ที่ตัวที่ผสมพันธุ์ดีๆมาผสมพันธุ์ตัวเมียตัวนี้นะครับไม่ออกลูกอีกนะครับในบางทีกรณีที่เขาออกลูกมานะครับออกลูกมาจนอ่าน่าจะออกกลางคืนนะครับบางทีเขาอาจจะกัดลูกทิ้ง กัดลูกทิ้งไปเลยโดยที่เราไม่ไม่ทราบสาเหตุก็ได้นะครับอาจจะออกลูกนะครับแต่เราไม่รู้นะครับหรือว่าตัวผู้กัดตาย นะครับมันก็เป็นไปได้นะครับเนาะในกรณีที่ผมเคยเจอมานะครับกับตัวเองนะครับลองศึกษาลองทดลองนะครับ ส่วนมากบางคนอยากจะถามว่า หนึ่งต่อหนึ่งหนึ่งต่อสองนะครับตัวผู้หนึ่งตัวเมียสองหรือตัวผู้หนึ่งตัวเมียหนึ่งอันไหนดีกว่ากันนะครับอันนี้ผมบอกเลยอยู่ที่คนเลี้ยงนะครับอยู่ที่คนเลี้ยงแต่ว่าถ้าหนึ่งตัวผู้หนึ่งตัวเมียสามเนี่ยผมไม่แนะนำนะครับบางทีมันเยอะเกินไปแล้วก็บางทีออกลูกมามันมัน มันวุ่นวายแล้วก็ หนูมันแย่งอาหารกันเยอะด้วยนะครับก็ถ้าส่วนมากก็หนึ่งต่อสองนะครับเนาะกับหนึ่งต่อหนึ่งนะครับผมว่าเลี้ยงหนูที่ดีที่สุดนะครับในการผสมพันธุ์นะครับเนาะ ก็ ถ้าเปลี่ยนพ่อแม่พันธุ์แล้ว ผสมแล้วไม่ติด นะครับ กรณีอย่างเดียวเลยนะครับก็คือ ชำแหละหนูเนื้อครับ พ่อแม่พันธุ์ชุดนั้นนะครับถ้าไม่ทำทุกอย่างแล้วนะครับไม่ว่าอาบน้ำแล้วเปลี่ยนพ่อพ่อแม่พันธุ์แล้วนะครับก็คือต้องชำแหละเนื้อนะครับก็คือเราไม่เลี้ยงแล้วเพราะว่าเราจะอ่า ผสมพันธุ์เพื่อได้ลูกนะครับอันนี้คือจุดจบที่ หนูไม่ออกลูกนะครับหรือหนูกัดลูกทิ้งบ่อยนะครับคือจุดจบคือชำแหละเนื้อไปเลยนะครับแต่บางคนนะครับเพราะมีซื้อพ่อแม่พันธุ์ไปน้อยนะครับเนาะอันนี้เราเข้าใจนะครับก็คือพยายามอธิบายนะครับบอกวิธีวิธีการในการทำนะครับเนาะก็ มันเนี่ยฮะขั้นตอนตอนสุดท้ายก็คือต้องชำแหละเนื้อนะครับเพราะว่าทำยังไงเขาไม่ออกแล้วนะครับเนาะเปลี่ยนตัวผู้แล้วอะไรก็แล้วนะครับเนาะอันนี้ผมก็หาความรู้ดีๆนะครับความคิด ความรู้ดีๆนะครับแล้วก็ มาแชร์ประสบการณ์สำหรับคนเลี้ยงหนูหรือกำลังเริ่มเลี้ยงหนูนานะครับเนาะก็วันนี้ผมก็อยู่ที่ฟาร์มนะครับผมก็ ที่ตั้งผมก็ตำบลเจริญผลอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์นะครับเนาะ ก็ วันนี้ก็ได้มีเวลามาเก็บกวาดบ่อนะครับแล้วก็มาแบ่งปันประสบการณ์สำหรับมือใหม่นะครับที่อยากจะสนใจเลี้ยงหนูนาหรือกำลังเลี้ยงอยู่แล้วนะครับเนาะยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามนะครับช่องหนูนาปัญญาฟาร์มให้ผมด้วยนะครับเนาะเผื่อผมมีจะมีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆนะครับเกี่ยวกับความรู้การเลี้ยงหนูนานะครับมาแบ่งปันประสบการณ์นะครับกับ พี่ๆเลี้ยงหนูนาทุกท่านนะครับเนาะถ้าใครมีความรู้ดีๆก็ฝากคอมเมนต์ได้นะครับเนาะก็ ที่ผมแนะนำไป บางที ดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับก็อยู่ที่เอาไปปรับปรุงในใช้ฟาร์มอันไหนที่ไม่ดีก็โยนทิ้งไปอันไหนดีก็นำไปต่อยอดนะครับ สำหรับตัวท่านนะครับการเลี้ยงหนูนาก็อยู่ที่ตัว คนเลี้ยงนะครับเนาะว่าจะเลี้ยงแบบไหนสไตล์ไหนแล้วแต่ความชอบนะครับระบบแบบไหนนะครับเนาะ ก็ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับวันนี้หนูนาปัญญาฟาร์มนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ